น้าอยากของครับ น้าอยากยามือสั่น
ติดไปสองตัวแล้วนะล่ะ
ขาดอ่ะ
ติดแกโดนต่อยไปติดกองโดนต่อย
ไอ้แค่ตรงนี้กูมายืนหลบผิด หลุมไงวะเนี่ย
กี่กรัมนะบุญ
2 กรัม
เอาลูกอมมาดูหน่อยนะบูม
แล้วโนใช้ลูกอมเหรอ แล้วใช้กี่กรัมอ่ะ
น่าจะ2
เออ2 กรัม
3
ไม่มีเมื่อกี้ให้ไป2 กับ 4
วันงานเขาห้ามใช้ใช่ไหมพี่
ของผมยังไม่ได้ติดแบน <laughs> เอาแบบไหนดีครับ2 กรัม
โอ้ยาดมเลยเหรอ
อุ้ยดูด
ยาดมเลยเหรอพี่
4 กรัม
อุ้ยโดนแล้ว
ดูดดูด
เอา120ใช่ไหม3 กับ 12เดี๋ยวผมแถม2 กรัม
เกี่ยวท้องอ่ะ ไม่กินอ่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
สวยสวย
โชบ
ใช้ฝ่ามือตัวเลยวะ
ตามของนบุญมาเมื่อกี้ เปิดยังวะเปิดอยู่นี่หว่า เอ้ยเร็วๆอย่าหลุด โหดูดิกินก็ไม่ยอมกิน
ใช้ฝ่ามือตัว
ไอตัวที่มันตามกูมาน่ะ
น่าจะใช่
ได้สัก 4-5 ตัวนี้
โอ้ใจเนี่ยเจียมเลย
ขายตะกัวอยู่ เฮ้ยมีแดดเว้ยสวยแล้วมึง
จัดเดือดจัด
บอกแล้วมันมีตัวตรงนี้
เดือดจัดเดือดจัดไหนสวยไหม ไม่ขึ้นเลย เฮ้ยตัวเท่ากันเลย ตัวเท่ากันเลย ระวังตอหม้อระวังตอหม้อ
เอาแล้ว
นู่นฝั่งนู้นโอ้โห
เดือดเดือด
เดือดจัดว่ะโอ้
แดดออก
เอาเว้ยเดินมาโดนเลยเว้ย
เสียดายว่ะ ป๋าสวัสดีครับ วันนี้ได้โฉมยัง
ไม่โดนไม่โดนโดนแต่เปรี้ย
วันนี้ไม่โดนได้โฉม โอ้วันนี้ไซส์สวยว่ะโอ้โห
เว้ยเว้ยเว้ย
มีแต่ไซส์นี้เลยนู่นอยู่นู่นก็เดือด
บอกแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็วตู้เร็ว
ไม่กินเลยดิเข้าลูกตาย
โอ้ฟาวไม่เอาหรอก
นี่ดีแค่
โอ้ตรงนู้นเขาเป็นกองแล้วนะ ตรงนี้ไม่มีคนแล้วน่ะ นี่นับตัวหน่อยนะ ตูดตูด อุ้ย
กำลังจะไปเบียดมันเลยแม่งกัดก่อนแล้ว ตู้กำลังจะไปเบียดมันเลยเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วแควกแควกแควกนะกัดหนอน
ดับเอ้า
กัดหนอนว่าแล้วบ้าไปแล้ว
โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย ไอ้บ้าเอ้ย
ไม้ปลาหลุด
ไว้ปลาหลุด ปะอุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูเดี๋ยว ไว้ดับจัดดับจัด
เอากัดหนอนไว้ปลากัดหนอนลงเว้ย
กับดับจัดดับจัด โอ้ใหญ่ด้วยอุตส่าห์ค่อยๆเล่นนะ
ด้านแย่งมัน
เฮ้ยนะ
ดักหน้าเลยดักหน้าเลย
สงสัยจะเบรกตึงไปหน่อย เปลี่ยนมือหน่อยเปลี่ยนมือ นี่นะครับน้าน้อย
เนี่ยกัดแรงด้วยเมื่อกี้
เรามาดูน้าน้อยตกกันดีกว่า
เหลือกี่โมงวะเนี่ย8เหรอ
อู้ดีดีว่ะตู้
เอาคันตรงงานเนาะ ตรงงานอาจิ
อันนี้ไปเอามาที่ไหนเนี่ย
สั่งเซเว่นซีมา
เหรอ ของเซเว่นซีอ่ะ
ของเมเจอร์ครับ ขายเซเว่นซี ทำ ปล่อยปลาหายแยะ
โดนแล้วโดนแล้ว เปีย ต้องโดนเดี๋ยวต้องโดนใครแหละกำลังห้าวต้องโดน
กูนั่งแล้วทับน้ำที่ไหนอยู่เนี่ย ไม่ใช่น้ำแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ เนี่ยน้ำตรงนี้น้ำอะไรก็ มารอจมหน่อยลูก
สวัสดีตาย
โฉมมันขึ้นมาไล่อยู่มั้ง
ฮะ
อุ้ยหน้ามอมหูไม่ได้มันถ่ายใหญ่เลยหน้ามอมนี่
หน้ามอมหน้ามอม
มองไปสวย
ทั้งวันครับผม
โอ้โหเมื่อกี้มันไม่ปล่อยยกขึ้นด้วยความตกใจอะตกใจอะ
รีบยกไปหน่อยรีบ ยกไปหน่อย
ถ้าปล่อยลงไปก็กัดแล้ว
นี่ไง
ไอเปียไอเปียไอเปีย
นี่ไง
ตัวอยู่ไอเปีย
<laughs> ปลาไปแล้วนะ
หวานไปนิดนึง
โซ่ไอเปียโซ่
นะ
เปีย
เอ้ยมัน ให้มันอยู่เลยเมื่อกี้หลุดไปแล้วไงเบรกแข็งกันเลย
ตัวสวยตัวสวยตัวสวย
เมื่อกี้เบรกแข็งมันหลุด
วิ่งที่หายอ่ะ
เฮ้ยกัดอะไรวะกัดดอก
สวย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 
เฮ้ย
โอ้ลูกสาววิ่งขึ้นมาส่งเมื่อกี้โอ้ได้
สองตัวอยู่ ตัวที่สามหลุดเอ้ยไม่หลุดขาดตรงเสาอะ
อยู่นี่โดนสอง โดนสามทีได้สองตัว
เปียเปียเปีย โอ้ย มีตัวตามมาเนี่ย
กดถ่ายยังวะ
มีเพื่อนมาตามครับนะ
ยังไม่เห็นเลยนะ
เฮ้ย
น่าจะมีตัวอยู่
ปล่อยสักตัวไม่ได้เหรอจะเอาไปทำกับข้าว ไปได้สักตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหมันแรงมันดีจังวะน้ำมันแรง
ไหน
<laughs> ดูดิ เสียวหลุดด้วยกัน
ตัวที่นบูนได้ไซส์ฝ่ามือ
โอ้ของน้ำบูนนั้นไซส์ไอ้นี่มั้งเกาะสีชัง
ใช่ครับแต่แกบอกว่าแกตีไปนู่นนะข้างนอกนู่นนะ
ไซส์นี้ก็ถูกใจแล้ว
ลองตีไกลบ้าง
อมไปเลย หายไปของ ใช้แต่ละตัวเอาเรื่อง ทางสตีน ขอหวานๆหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวหลุด
ระวังสาย
กลัวหลุด เมื่อกี้หลุดไปแล้วแหยง
ขอเล่นหลุมนี้หน่อย
อยากได้ไซส์นี้สักตัวหนึง
มันกัดทางสเตนอะ DKP 3.5 มาลาย โอ้โหมันทิ้งตัวเว้ย เอาเรื่อง มันทิ้งตัว ใช้ได้เลยเนี่ย
อืม ขอสักตัวได้ไหมเอาไปทอด
เออ มันกัดไม่อยู่ เนี่ยเพิ่งจะอยู่เนี่ย โฉบตั้งหลายที
ไม่เอาอ่ะ ไม่โดดได้ ไม่โดดไม่กัดเลยอ่ะ เงียบกริบเลยนะตอนนี้
น้ำมีสีมาลายไหมลองมาลายดู
ไม่มีอ่ะ ขาดไปละ
มันกัดมาลาย
มีแต่สีสลับ สีธรรมชาติเหรอ
โอ้ลูกเหรียญ โอ้กล้องมึงถ่ายปลาขึ้นบกแล้ว นะหนึ่งวนโอ้ย